สวัสดีครับผมกสินพจน์พอทับทิมนะครับแห่งพอทับทิมฟาร์มนะครับที่จังหวัดสกลนคร วันนี้ก็จะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับการเข้าฝักนะครับการเข้าฝักก็คือง่ายๆนะฮะขั้นตอนง่ายๆอันดับแรกคือการเตรียมมะพร้าว นะครับมะพร้าวนะฮะเราจะมีตัวอย่างให้ดูแบบสองแบบคือมะพร้าว อ่าอันนี้เป็นการมะพร้าวแช่น้ำ นะครับทางที่ดีต้องแช่น้ำให้ชุ่มนะฮะอันนี้ก็แช่น้ำมาหลายวันสังเกตดูว่านะฮะจะมีน้ำอยู่ในนี้นะครับอันนี้ก็จะดีมากนะครับหรืออีกแบบหนึ่งนะครับเป็นแบบชิ้นแบบนี้ ก็ได้เช่นกัน นะครับอันนี้ก็แช่น้ำนะฮะบีบน้ำอย่างนี้ยิ่งดีนะครับอันนี้จะช่วยในการเข้าฝักได้ง่ายขึ้น นะครับ ข้อสังเกตมะพร้าวอีกอย่างหนึ่งคือมะพร้าวต้องมะพร้าวกาบหนานะฮะ ยิ่งหนายิ่งดีนะฮะยิ่งหนายิ่งดีเพื่อตัวด้วงนะครับที่เราเข้าฝักเขาจะได้ดึงใยอันนี้ออกมาใช้ ทำเป็นรังหรือว่าดักแด้ที่เราเคยเห็นกันอยู่นะครับอ่าทีนี้ก็มา การลงกระมังเอาแบบไหนดีนะครับที่จะ ช่วยในการให้ด้วงนะครับเข้าฝักได้อย่าลืมว่าการเข้า <coughs> เข้าฝักนะครับแต่ละกระมังนะครับเราใช้ตัวด้วง นะครับหมายถึงว่าตัวหนอนที่โตเต็มวัยนะครับผมจะเรียกว่าหนอนโตเต็มวัยอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน นะครับ ตรงนั้นนะครับเราจะเรียงนะฮะเริ่มเรียงเลยนะฮะผมจะเรียงนะครับ เรียงเลยครับเรียงง่ายๆนะครับ แต่ขอให้แน่นนะครับที่สำคัญคือมะพร้าวต้องชุ่มน้ำ นะครับเรียงนะฮะเรียงมาเลยนะฮะผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ สำหรับท่านจะใช้มะพร้าวจะเรียงจะเรียงอีกแบบหนึ่งก็ได้หมายความจะเรียงแบบเฉียงแบบใดได้หมด นะครับตรงนี้นะฮะแต่นี้ผมจะเรียงแบบนี้อ่าเดี๋ยวผมจะเรียงแบบ ผสมผสานให้ดูนะครับว่าเรียงยังไงนะฮะอันนี้เรียงเข้ามานะครับ เรียงเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วผมจะใช้อันนี้มาช่วยในการที่จะ กดลงไปนะครับ นะครับกดให้แน่นนะฮะกดให้แน่น นะครับ กดให้แน่นเพื่อด้วงที่จะได้ดึงมะพร้าวตรงนี้ไปใช้ ในการเข้าฝักนะครับกดลงไปเลย นะครับ อ่า ตรงนี้ นะครับยังไม่พออันนี้กดลงไปอีกนะครับ มะพร้าวทุกชิ้นนะครับที่ลงไปนี้นะฮะด้วงจะนำมาใช้เป็นประโยชน์ได้ทั้งหมด นะครับ อ่า อ่ะกดลงไปสังเกตว่าผมจะมีรูนิดนึง นะครับรูตรงนี้นะเดี๋ยวเราเรามาดูกันว่ารูไว้ทำอะไร นะฮะอ่า ท่านท่านกดลงไปเลยนะฮะ กดลงไปเราจะ ขึ้นมาประมาณสามในสี่ของกระมัง นะครับอ่ากดลงไป ที่ผมใช้คือมะพร้าวนะครับยิ่งแช่น้ำแถวภาษาชาวบ้านเขาบอกยิ่งเน่ายิ่งดี นะครับ ยิ่งแฉะยิ่งดี นะครับช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนนะครับ มะพร้าวจะระเหยเออน้ำเนี่ยมะพร้าวจะค่อนข้างจะเหยค่อนได้ค่อนข้างที่จะเร็ว เร็วเลยแหละนะฮะ อันนี้เรียงลงไปเลยครับเรียงลงไปเลย อ่า เรียงลงไป อาจจะมีการปรับแต่งบ้างแล้วแต่ท่าน นะครับ ให้ดูดีนะครับ สวยงาม นะฮะ ตรงนี้อ่าลงไป ลงไป โอเคข้อควรระวังนะครับการแช่มะพร้าวนะครับแช่น้ำท่วมมะพร้าว นะครับเพื่อป้องกันไหลที่จะมาเกาะอยู่บนมะพร้าวนะครับแล้วก็ป้องกันไข่แมลงวันลายไข่แมลงวันลายจะนำมาซึ่งหนอนแม่โจ้ นะครับซึ่งอันตรายมากนะครับอันตรายมาก อ่าเรียงลงไป นะฮะผมจะเรียงลักษณะนี้ อ่า อันนี้ลงไปอีกชิ้นหนึ่งโอเค นะฮะตามนี้ เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคเราจะพักไว้เดี๋ยวเราไปดูหนอนนะครับหนอนที่โตเต็มวัยนะครับที่จะมาลงเข้าฝักเป็นลักษณะแบบไหน นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับคือการคัดด้วงที่ได้อายุนะครับด้วงกระมังนี้อายุห้าสิบวันนะครับซึ่งถึงระยะเวลาที่เขาจะเอามาที่เราจะเอามาเข้าฝักนะฮะการคัดด้วงนะครับคัดด้วงนะฮะสังเกตดูนะฮะด้วงอายุห้าสิบวันนะฮะจะแข็งแรงมากนะครับดูจากไหนนะครับหัวจะออกดำๆเห็นไหมฮะเนี่ยหัวจะมีบ่ามี นะฮะนี่เนี่ยเนี่ยตรงตรงบ่าเขาจะมีไอ้ดำๆอยู่นะครับสังเกตดูว่าถ้าเลี้ยงด้วยสาคูเนี่ย นะครับเนื้อหนังก็จะยุ่นๆนะฮะเป็นเป็นการสู้มือนะครับเหมือนกับเยลลี่นะฮะอ่าคัดออกเลยนะครับอันนี้คัดด้วงนะฮะแหวกนะฮะสังเกตดูครับกระมังนี้โอ้โหดกมากนะครับแข็งแรงนะครับ นะครับแข็งแรงมากเลยฮะ สองสี่หกแปดสิบสิบสอง สามสี่ห้า นะครับกระมังนี้ไม่ต่ำกว่าร้อยตัวนะฮะแน่นอนนะครับคัดลงมาเลยนะฮะ นะครับสังเกตดูว่านี่ฮะหางจะมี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 เขาเรียกอะไรอ่ะ จะไอ้ตรงตรงตรงปลายเขาจะมีหางออกมาแล้วนะฮะคือพร้อมที่จะเข้าฝัก นะครับ นะครับเนี่ยฮะ สังเกตดูนะครับถึงตัวเล็กแต่ก็ อายุได้นะฮะแก่แล้วนะครับ ตัวเล็กจะแก่แล้วนะฮะตัวเล็กอันเกิดจากว่าเป็นพี่น้องรุ่นสุดท้ายนะครับ นะฮะอันนี้ตัวจะใหญ่นะครับจะมีใหญ่บ้างเล็กบ้างนะฮะเรามาดูที่ใหญ่เล็กนะครับเราจะดูที่น่วงได้อายุ นะครับอ่าคัดออกมา ครับตรงนี้ นะฮะอาหารจะดีมากนะครับอาหาร อ่าสังเกตดูอาหาร นะครับ กระมังนี้เป็นการควบคุมความชื้นได้ดีมากนะครับ นะฮะ ไอ้ที่แฉะแฉะที่เราเห็นเป็นน้ำน้ำนี่คือเป็นเอ่อที่เรียกภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าขี้ด้วง นะครับเพราะว่าด้วงมีการกินอาหารเข้าไปแล้วเนี่ยจะขับถ่ายออกมาเป็นน้ำ นะครับ เป็นน้ำตรงนี้นะครับโอเค คัดมาเลยนะครับด้วงได้อายุนะครับ โอ้โห ดีมากเลยครับตัวนี้โอ้โห อันนี้ให้เครดิต คนที่เพาะเลี้ยงตรงนี้ นะครับสุดยอดนะฮะเป็นการเอาใจใส่ด้วงได้ดีมากนะครับเละๆแล้วเหลวอย่างนี้คือเป็นการที่กินอาหารนะฮะแล้วเขาขับถ่ายมาเป็นน้ำ นะครับ ด้วงนี้ระยะสุดท้ายนะครับอาจจะมีตายบ้างถ้าไม่ต้องตกใจ นะครับ ไม่ <coughs> ต้องตกใจ นะครับตายบ้างอันนี้ถือว่ายังเรายังไม่เจอตัวตายนะฮะ จะมีตัวสองตัวห้าตัวก็ถือว่าปกตินะครับปกติ นะครับด้วงนะครับมีการกัดกันบ้างอะไรบ้างนะครับ วิธีการที่จะไม่ให้ด้วงกัดกันนะครับคือการแยกกระมัง นะครับนะครับหรือเป็นการ แบ่งกระมังเลี้ยงนั่นเองนะฮะคัดด้วงส่วนมากแล้วผมจะคัดจากข้างๆเข้ามานะฮะ ข้างๆมาก่อนเพราะว่าด้วงนี่ เขาจะหากินเขาจะเลาะไปตามกระมังนะครับจะเดินทางรอบกระมัง นะครับเอาข้างๆออกมาก่อน นะครับที่เหลือก็แหวกไปตรงกลางนะฮะ นะครับ โอ้ อันนี้ถือว่าเยอะมากนะครับ โอเค ตรงนี้อ่าทีนี้มาดูตรงกลางบ้างนะฮะ นี่โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ด้วงแข็งแรงมากเลยนะครับ ถ้าแข็งแรงแบบนี้นะฮะ เข้าฝักนี่มั่นใจเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แน่นอน นะครับเนี่ยตายบ้างปกตินะอย่าไปตกใจมันนะครับ อย่าไปตกใจโอเค คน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 อ่ายังมีเหลืออยู่นะครับ อ่าฮะ ทีนี้มาดูที่ว่า ด้วงที่เราคัดไปแล้วเนี่ยมันได้ประมาณกี่ตัวอ่า หมดแล้ว อันนี้คือขี้ด้วงเก็บไว้มีประโยชน์นะครับอ่ามาลองดูสิ กี่ตัวกันแน่ สองสี่หก แปดสิบ สิบยี่สิบประมาณ สามสิบ สี่สิบห้าสิบ หกสิบเหลือครึ่งหนึ่งอันนี้ครึ่งหนึ่งเจ็ดสิบได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบตัวนะครับโดยประมาณนะครับหนึ่งร้อยสามสิบตัวก็เข้าเกณฑ์เราฮะเราต้องการที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบตัว อ่าเสร็จแล้ว นะครับ เราก็นำกระมังที่เรา ตกแต่งไว้แล้วเนี่ยตรงนี้นะฮะ เห็นไหมตรงนี้ผมจะจะเว้นรูไว้นะครับผมจะเอาเนี้ย ด้วงเนี่ยเทลงไปเลย นะฮะด้วงถ้าลงไปแล้วเนี่ยสังเกตดูนะครับเขาจะมุดอ่ามุดไปอ่าเรา มุดไปเข้าอ่าอ่าวางตรงนี้เลยดีกว่า อ่านี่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  อ่ะ เห็นไหมเขาจะวนไปแล้วประมาณ แป๊บหนึ่งในเกินสิบนาที ด้วงทั้งหมดนี้จะชอนชัยเข้าไปตามช่องว่างต่างๆนะฮะเข้าไปหามะพร้าว นะครับช่วยนิดนึงช่วยนิดนึงอ่า นะครับ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว อ่า นะครับ ด้วงระยะนี้นะครับถึงเวลาที่เขาจะเข้าฝักนะครับแต่ก็นั้นก็ตามนะถ้าเรามีอาหารให้เขากินเขาก็จะกินอีกแหละ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ อ่ะเอาที่เขาอัดแน่นให้เข้าฝักไปเลย เนี่ยเห็นไหมลงไปแล้วลงไปแล้วเริ่มลงแล้วอ่าช่วยหน่อยช่วยหน่อย นะครับ นะครับ ด้วงระยะนี้จะกัดนะฮะ เนื่องจากมีเขี้ยวที่แข็งแรงมากเห็นตัวนิ่มๆนี้นะฮะแต่ปากเขาแบบแข็งแรงมาก นะครับ นะครับก็จะไปชอนชัยข้างในแล้วกัดมะพร้าวนะฮะ เพื่อจะเข้าฝักอ่า เห็นไหม เข้าไปแล้ว เห็นไหมครับเขาเข้าไปข้างในสังเกตดูว่ามะพร้าวแต่ละจุดเนี่ยจะมีการขยับขึ้นขยับลงเนื่องจากว่า เขามีการเข้าเข้าไปนะฮะ อ่าเห็นไหมฮะ อืม เนี่ยพยายามที่จะมุด นะฮะเข้าไปอยู่ในมะพร้าว นะครับ นี่ สักครู่นะครับเขาจะหายไปหมดเลย นะครับอ่าเห็นไหมฮะเข้าไปแล้วครับเข้าหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เรากลัวเขาจะ ใช้มะพร้าวไม่เพียงพออ้าวให้ไปอีก นะครับเป็นการเสริมให้ไปอีก นะครับ อ่า นะครับให้ไปอีก ให้ไปเลยมะพร้าว ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับมะพร้าวให้ไปเลยนะครับเสร็จแล้วนะฮะ เอาขี้เก่า นะครับที่เราเลือกออกมาสักครู่เนี่ยโปะได้น่าโปะไปเลยครับ อ่าโปะไปเลยนะครับ โปะให้เรียบนะครับ อ่า อืม โปะเข้าไปโปะเข้าไปโปะเข้าไป อ่า นะฮะ อ่าโปะเข้าไป นะครับ โปะให้เรียบนะฮะ นะครับ อุดรูไว้เอ่อให้มากที่สุดเท่าจะมากได้ นะครับอ่าฮะ อ่าอุดรูไว้เลย นะครับอันนี้นะฮะ ถามว่าเอาขี้เก่าโปะไว้ให้เขากินเหรอเปล่าครับผมจะควบคุมความชื้นไว้ให้เขาตรงนี้ นะครับเป็นการควบคุมอุณหภูมิ นะครับภายในให้ชื้นนะฮะให้ชื้นอยู่ตลอดนะครับ นะฮะ พอเสร็จแล้วนะฮะหา ฝามาปิดนะครับอย่างฝานี้นะปิดแบบนี้นะครับปิดว่าเพื่อป้องกัน ศัตรูทางธรรมชาติพวกสัตว์เลื้อยคลานนะฮะจิ้งจกจิ้งเหลนกิ้งก่ากระปอมนะฮะ มักจะลักลงไปกินข้างล่างนะครับ นะครับก็ระวังมดคันไฟอย่างหนึ่งนะครับมดคันไฟนะฮะ มดคันไฟนะฮะแบบชื้นๆแล้วมีกาบมะพร้าวแบบนี้มดคันไฟจะชอบมาก นะครับ ถ้าท่านมีถาดนะครับก็ให้ เอาถาดใส่น้ำแล้วเอากระมังเนี่ยวาง วางบนถาดเลยนะฮะก็จะช่วยได้ในเรื่องของมด นะครับ นะครับ แล้วก็ตรงนี้พยายามรักษาความสะอาดนิดนึงนะครับเพื่อป้องกันแมลงมาตอมนะครับถ้าแมลงมาตอมแล้วเนี่ยแมลงก็จะไข่แล้วขอบขอบเสร็จแล้วก็จะฝากไข่ไว้ข้างๆตรงนี้แล้วก็ไข่จะเป็นหนอนจะลงไปข้างล่าง จะไปทำลาย ตัวที่กำลังเข้าฝักได้นะครับ ครับหลังจากนั้นแล้วนะครับประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันหมายถึงว่าเราเอาเข้าเอาทำแบบนี้แล้วนะฮะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันแล้วก็จะเอาพวกเศษๆนั้นออก นะครับเอาเศษขี้เก่าออกอะไรออกเอาเอาพวกเป็นชิ้นที่ที่ ด้วงไม่ใช้ออกมาแล้วก็เอาฝักนะครับมาเรียงไว้อีกกระมังหนึ่ง เนี่ยเราเรียงไว้แล้วครับผมเป็นลักษณะนี้ นะฮะจะเรียงลักษณะนี้นะครับนะฮะแต่จริงๆแล้วท่านไม่จำเป็นต้องเรียงสวยงามแบบนี้ก็ได้ นะครับอันนี้ผมเลี้ยงเพื่อให้รู้ว่าโอเคการเข้าฝักนะครับลักษณะฝัก นะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะ เนี่ยสังเกตดูเขย่าดูนะฮะมันจะมีตัวอยู่ข้างในนะแต่อย่าเขย่าแรงนะครับเพราะว่าช่วงนี้คือช่วงที่เขากำลังที่จะ ออกมาจากฝักอยู่นะฮะพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเขาเขาจะออกมานะฮะ หลังจากที่เลี้ยงไว้แบบนี้แล้วประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วันจะจะเริ่มทยอยออกหรือบางกระมังเนี่ยพอเลี้ยงเข้าฝักวันนี้ปุ๊บวันรุ่งขึ้นออกเลยนะฮะก็มีนะครับ ถ้าออกมาปุ๊บท่านก็แยกนะครับโดยเอาตัวตัวเต็มวัยที่ออกมาเนี่ย แยกไปใส่กระมังนะฮะโดยการแยกเป็นกระมังตัวผู้กระมังตัวเมียนะครับแล้วก็มีอาหารให้เขากินอาหารก็คือเป็นกล้วยน้ำว้าสุกๆนะฮะอย่าเอาอย่างสุกเลยอะฮะอย่างสุกมาให้เขากินนะกระมังสักสองลูกสามลูกแล้วแต่นะครับแล้วที่สำคัญคือท่านต้องหา ใยมะพร้าวนะครับ เอา เอาใยมะพร้าวชุ่มน้ำนะครับใส่ใส่ไปในกระมังด้วยนะครับโดยการฉีกฉีกฉีกให้ทั่ววางให้ทั่ว นะครับเอาวางให้ทั่วเลยชุ่มๆนะฮะเอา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 พ่อแม่พันธุ์ใส่แล้วเอากล้วยวางให้เขากินนะฮะสุดท้ายนี้การเข้าฝักนะครับปัจจัยสำคัญนะฮะที่ขาดไม่ได้คือมะพร้าวนะครับทางที่ดีเป็นมะพร้าวแก่นะครับมะพร้าวที่มีกาบหนาๆนะครับแช่น้ำให้ชุ่มนะครับแช่น้ำอย่างผมเนี่ยจะแช่น้ำไว้ประมาณสัปดาห์หนึ่งเลยฮะโดยแช่ให้จมน้ำแล้วก็มาเข้าทำฝักเข้าฝักแบบนี้นะครับ นะครับหลังจากที่ว่าการเข้าฝักแล้วเนี่ยปัจจัยสำคัญคือความชื้นนะครับควบคุมความชื้นให้ดีนะครับแล้วก็อย่าให้แมลงอย่าให้ศัตรูตามธรรมชาตินะครับพวกสัตว์เลื้อยคลานเล็กนะฮะพวก จิ้งจกจิ้งเหลนต่างๆนะครับเข้ามารบกวนได้นะครับสำหรับใครที่เยี่ยมชมฟาร์มนะครับพอทับทิมฟาร์มนะครับอยู่ที่ วานรนิวาสนะครับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมยินดีครับขอบคุณครับ